สวัสดีครับวันนี้ผมโค้ชนิวนะครับ วันนี้พามาชมทุเรียนสวนน้องไตตั้นนะครับ สวนลุงวิไล ช่วงทำใบนะครับ ใบใหม่สวยมาก เดี๋ยวจะพาไปติดตามชมว่าสวยขนาดไหน หลังจากฉีดอะมิโนโปรตีนตะเข็มทองไป ช่วงทำใบนะครับ ฟื้นฟูดูทางนู้น เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยได้ขายไปแบบได้ราคา ราคาไม่ดีแต่ก็ได้ทุเรียนดกทุเรียนเยอะมาก เดี๋ยว วันนี้จะพามาติดตามชมช่วงทำใบ ช่วงฟื้นฟูใบทำ ทำใบแรกนะครับ ใบสวยมากใบกำลังเขียวเพสลาดมากำลังจะแก่แล้ว เดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าสวยขนาดไหนไปชมกันเลยครับ นี่เลยนะครับ แต่ก่อนต้นต้นทุเรียนแถวนี้ต้นเล็กต้นโทรมไม่เคยได้ลูก ป่วยโทรมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมว่าหูฟื้นเขียวงามหมดเลยนะครับ นี่ดูใบ ดูใบสิครับเนี่ย หูดูใบนะครับ ใบสวยใบเขียว เขียว เพสลาดออกมาแบบใบใหญ่ใบสวยเงาวาวใบใหญ่มากนะครับ ว้าว เดี๋ยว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  อยากได้ภาพนิ่งด้วยอ่ะ สวยมากนะครับ นี่ใบเขียวใบสวยมากนะครับคุณเจ้าของสวนมาพอดี มาแอบดูสวนนะครับ เราต้องมาดูตอนเจ้าของไม่อยู่สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ ลุงวิไลมาแล้วครับ ก็ มาดูตอน ทุเรียน ช่วง ใบเพสลาดออกมา ใบเก่าไม่เหลือเลยนะ ใบใหม่หมดเลย หลังจากเก็บลูกเสร็จ ได้ลูกดกเต็มต้นเนี่ยที่มาถ่ายรูปสวยๆตรงเนี้ยรูป ลูกดกๆอ่ะครับ ใบใหม่หมดเลยดูที่ ใบใหม่ ใบใหม่ทุกต้นเลย ที่สำคัญใบ เขียวงามด้วย ใบเขียวงามด้วยนะครับ ใบเขียวเพสลาดหูดู ว้าวว้าวว้าวสวยมากนะครับ สวยมากใบเขียวใบสวย ใหญ่ หูใบเก่าร่วงหมดเลย สุดยอดมากนะครับ ใช้ฮิวมิกชนิดผงฉีดลงดินชนิด น้ำฉีดทางใบนะครับออร่ามา เขียวอลาม งามตา ทั้งแปลงเลยสวยงาม ที่สำคัญประทับใจด้วยอะมิโนเข็มทองประหยัดลดต้นทุน ดูสิครับใบ โอ้ ใบทุเรียนสวยใบใหญ่ใบหนา นี่เลย เขียวทุกต้นเลยนะครับ เขียวงามสวยงาม เขียวงามสวยงามทุกต้นเลย เพราะเป็นใบแรกนะครับใบชุดแรก ชุด ใบเขียวดูดิ เขียวงามทั้งต้นทั้งแปลงด้วย ฝากไว้กับโปรตีนสิบแปดชนิดตราเข็มทองนะครับให้ทุเรียนท่าน สวยแล้วก็ที่สำคัญดกและ ประหยัด ปลอดสารพิษ ทุเรียนสวนนี้ประทับใจใช้มาสาม เข้าปีที่สามนะครับปีแรกก็ได้ขายปีที่สองปีเนี้ยที่ขายไปแล้วหกแปด เดี๋ยวเราหกเก้า อยากเห็นเงินล้านกันแล้วนะครับแต่ละสวนดูใบที่สวยมาก จากที่ต้นโทรมด้วยนะ ทุเรียนโทรมทุเรียนป่วย นะครับช่วงก่อนหน้านี้ก่อนผมมาเนี่ยทุเรียนโทรมป่วย ดูสิครับปัจจุบันฟื้นหมดเนี่ยดูต้นดูต้นเดี๋ยวผมให้ดูต้นสวยมาก จากที่เขาโทรมเขาป่วย จากที่เขาป่วย ดูต้น มันจะเป็น เหมือนคนเปลี่ยนผิวอ่ะได้คอลลาเจนเหมือนคนได้คอลลาเจน เปลี่ยนผิว ลำต้นจะสวยขยายใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นและที่สำคัญแห้ง เขาใช้ฝาแดงนะใช้ฝาแดงด้วยนะครับลุงวิไลฉีด ใส่ฝาแดงท็อปนะครับกับฝาเขียวผสมกันแล้วก็ฉีด ทางดินก็ใช้ฮิวมิกผงปล่อยกับปล่อยกับน้ำโอ่งเห็นไหมเห็นโอ่งไหม โอ่งที่ที่ที่ผมชี้ไป เอาโอ่งผสมใส่น้ำเอาฮิวมิกผงใส่แล้วก็ปล่อยกับน้ำสปริงเกอร์ นะครับ คอยติดตามดีๆปีนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนสวนน้องไตตั้นสวนลุงวิไล ทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญ ครับลงมาแล้วนะครับ ก็อยากให้ติดตามนะครับเดี๋ยวเธอถาม สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ เป็นจังไหนเนี่ยสวัสดีครับ ต้นไหน ว้าว ใบใหม่หมดเลยสวย ยังปล่อยอันผงทางดินอยู่ไหมเนี่ย ดูดินดิดินมันโหดินมันดำ ดินมันชุ่ม มันมันย่อยสลายแล้วเป็นแบบ เขาเรียกว่าสร้างคลอโรฟิลดินดินดำดินงามมาก ดินเริ่มสมบูรณ์ขึ้นแบบเพราะดินตรงนี้เป็นหินเป็นดินหินเนาะมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยชุ่มฉ่ำเท่าไหร่ แต่เนี่ยชุ่มมาก
จำต้นนี้ได้บ่จำต้นนี้บ่
ไหน จำไม่ได้ครับ
จำต้นนี้ได้บ่
ทำไมเหรอ
นี่ต้นที่บ่คิดว่าสิใหญ่นี่ใหญ่พอหมู่แล้วเบิ่งนี่เบิ่งเอานี่ครับ
บอก บอกให้ฟังหน่อยมันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันมันเป็นอะไรก่อนนี้คือว่ามันโทรมบ่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไหนผมจำได้ผมจำต้นนู้นได้โอ้ ภาพของความ ความป่วยบ่เหลือแล้ว ไหนไหนต้นไหน
อันนี้ก็ป่วยครับ อันนี้ก็ป่วยครับสองต้นนี้ซึ่งเฮา ถ้ามาเดียวนี่บ่มีผู้ใดรู้ดอกครับ ว่าทุเรียนเคยป่วยครับบ่มีผู้ใดรู้
ใช่ ไม่มี
นะครับ
อาการตอนนั้น
ปีที่แล้วนี่เราเห็นยอดกุดสั้นๆที่ว่าหน่วยมีหน่วยอยู่สองลูกหน่วยใหญ่ๆแบบจัมโบ้นะครับ
ครับ
ห้อยอยู่ ปีนี้เราบ่เห็นเลยโครงเข้าของการป่วยครับ
มันเป็นมันเป็นอะไรอาการป่วย
เริ่มต้นก็ยอดขาดก่อนครับยอดขาดแล้วก็เป็นการใหญ่บ่ใหญ่นิ่ง
ยอดขาดเพราะว่ารากพอดี ไปทับ
ไอ อันอุบัติเหตุตั้งแต่ขุดบ่อนะครับรถแมคโครเคลียร์ดินมาแล้วมาถือเฮ็ดให้มันหักครับ
อ๋อยอดหัก
เฮ็ดหักแล้วก็บ่ไปมาบ่ใหญ่ไปใหญ่มาครับหลายต้นนี่แถวนี้แม่นเบิดแล้วครับสิบ่ใหญ่ปีนี้ไปเบิ่งเลยครับ
ก็ป่วย ต้นนี้ด้วย
เปลี่ยนเบิด ครับ
ดูสิปัจจุบันโอ้โหมันจะไปดูยังไงว่ามันป่วย
นี่แม้กระทั่งต้นนี้คือกันครับนี่
ตอนนี้
ดีบ่ดีปีปีหน้าเด้ครับนี่
อายุเท่าไหร่
ก็ประมาณสามปีแล้วครับนี่สามปีเพราะว่าสองปีแรกมันบ่ไปบ่มามันนิ่งอยู่ปัจจุบันนี้มาเบิ่งต้น
ต้นนั้นผมจำได้ต้นนั้นน่ะ
ต้นป่วยฉกาจฉกรรจ์นี่ครับ
โอ้โหต้นใบพี่น้อง
เบิ่งเอาครับ
ประวัติ
ผมเสียวใส่มือนั้นผมเบิ่งแล้วไอ้ไอ้ที่ว่าสิบ่ตัดสิบ่ตัดแขนงออกนี่ครับเบิ่งมันมีผิวที่มันบ่เบิ่งแล้วย่านมันมันอับเบรกบ่อยู่นะครับก็เลยมาเอาออกแล้วก็เอาฝาแดงของเฮานี่มาพ่นของจริงครับ
เออมันแห้งออกแห้งใสขึ้นเนาะ
ครับย่านเพราะว่าฝนมันตกขึ้นอีหลีแล้วก็มาเอาหยอดเอาไอ้บักม่วงออก
อ่าอ่าครับ
แต่พี่น้องไอ้ถ้าบ่มาเห็นจริงบ่เห็นอีหยังนี่สิบ่ฮู้ดอกครับว่าต้นเคยป่วยเบิ่งเอานะครับนั่นเบิ่งเอาเลยน่ะ
อืมเนี่ยจริง
ป่วยหนัก
จริงเหมือนมันเป็นแผลมันเป็นน้ำมันแห้งมันดีขึ้นนี่นี่นี่
ครับ นี่บางคนบอกว่าหายแล้วก็บ่คุ้มครับต้องเขาเอิ้นว่าต้องหาหยังค้ำค่าใช้จ่ายสิไปน้ำมันไม้ค้ำไม้เสือกแขนเสือกอิหยังนี่ครับ
หมายถึงจังใด
นี่คือ หมายหมายถึงว่าจากการป่วยแล้วพอมันจังนึงเขาก็ตัดทิ่มครับ
ไม่แข็งแรง มันสิบ่แข็ง
ครับ
โอ้แต่ปีนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบ่บ่มีเสือก
ครับ
ปีหน้าบ่ได้เด้อ
บ่ฮู้ครับบ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบใดแล้วก็คิดว่าสิตัดยอดลงอีกอยู่แล้วครับมันสูงแล้วง่าใดที่มันซ้อนกันแห้งๆก็สิเอาออกเลือกออก
ปีหน้าต้อง ต้องโยง สูงแห้ง
ครับ
แต่ก็เนี่ยดูแผลรอยแผลเก่าเราก็พอพอสังเกตได้ว่ามันป่วย
ครับ บัดนี้ม้วนที่แขนลูกหลายๆครับม้วนที่แขนลูกหลายๆเราเห็นว่าเขาก็โทรมอยู่ครับนี่ก็ถือได้อยู่ไอ้นี่คือข้อผิดพลาดก็คือไอ้ระยะแรกที่ถอดยอดอีหลีนะครับช่วงอพยพนะครับ
อ๋อผม
ครับเบิ่งเบิ่งจังซี่นะครับวิธีเบิ่งนี่ครับนี่นี่นี่ครับตามธรรมดาแล้วมันสิมีใบม้วนนี่อยู่นะครับสิมีใบม้วนนี่อยู่
อ๋อ ไม่เต็มแม็ก
ครับเวลามันมันกลัวมันตายครับมันกลัวมันตายมันก็ไอ้นี่ร่วงมันก็รีบออกมานะครับนี่ใบม้วนนี่ก็เลยฝ่าวตามออกมาครับ
อ่า
คืออาหารเฮามันหลายนะครับอาหารหลายเขาอยู่บ่ได้เขาก็ดันออกมาถ้าแม่นระยะอพยพแล้วเฮาบ่ได้เจอแบบจังซี่น่ะบ่ครับใบหนาตึบครับหนากว่านี้อีกนี่คือเฮาเฮามันภัยธรรมชาติเนาะครับเฮาสู้บ่ได้เฮาเอาบ่ได้
แต่ก็ยัง ยังมีเวลา
นี่จากแขนลูกหลายๆครับเบิ่งเอานี่ว่า มันกลับมาแบบใดแบบใดนะครับ
ไปนี่ปึ๊บวับ ตอนละยี่สิบห้าสิบ ลูกแล้วนี่ ต้นใหญ่นี่เกือบร้อยวัน
ครับ นี่คือจังสี่คือกันครับนี่คือ เราเห็นเลยว่ามันเป็นต้นป่วยนะครับเป็นต้นป่วย
โอ้เบิ่งใบ
นี่ นี่มาเบิ่งนี่ก็ได้ครับนี่เห็นบ่เขาก็เริ่มสร้างขึ้นมาครับเริ่มสร้างขึ้นมา
โอ้
จากการป่วยเหรอครับนี่
เหมือนตะกี้ป่วยหนักเลย
ครับนั่นแม่นจริงนั่นคือกันครับเห็นบ่เห็นเห็นเลยนะครับ
โอ้
เริ่มสร้างเนื้อขึ้นมาใส่ครับนั่น
เนื้อมันติด
เกือบทุกกิ่งนะครับเกือบทุกกิ่งนี่ นี่จังสี่ครับนี่ถ้าไม่จังนี้เขาก็ตัดถิ่มครับนี่นี่ง่านี่ออกมาเบิ่งสิจังสิเห็นครับมันเหลืออยู่แค่ เครื่องเดียวเด้ครับนั่น นั่นพี่น้องเบิ่งเอาครับนั่นเหลืออยู่เครื่องเดียวฮอดทั้งต้นพุ่นครับพุ่น แม่นคนอื่นเขาก็ตัดออกนะครับเขาปลูกไม้คุ้มกว่าเขาว่าแต่ว่าเฮาก็คือว่า
โอ้
ผลิตภัณฑ์ที่เฮาครับ
ปีเดียว ปีเดียวได้กินที่ล่อห้าปีหกปี ตัวต้นใหญ่สำนี่แปดปี
ครับ ต้นนี้ก็สี่สิบหน่วยอยู่เด้อครับนี่
เออปีนี้นะ
วังนึงครับวังนึงหันนั่น
<laughs> ขนาดไปป่วยจี
ครับ
ปีนี้ก็จะได้เพิ่มขึ้น
ผมคิดว่ามันสิชะงักอีกผมก็ทดสอบว่ามันสิเป็นจังไดนะครับนี่คือจังสี่คือกันนี่ ครับ
เออตอนนี้ก็ <laughs> เบิ่งบ่ได้เลยล่ะประกาศถ่ายรูปเลยล่ะพี่กาย
เบิ่งเอานี่ครับเบิ่งว่า อีก สองปีนี่พี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดครับนี่เบิ่งจากที่ต้นนี่ครับเขาก็พยายามสร้างสร้างเนื้อสร้างอันนี้ขึ้นมาแทนนะครับนี่ดันออกมา
มันแข็ง
บ่ได้ทิมนะครับรับรองว่าบ่ได้ทิมนะครับพี่น้องที่ บ่ทันได้ใช้ก็ขอให้พิจารณาเบิ่งนะครับอะมิโนเข็มทองนะครับ
ฟื้น ฟื้นทั้งป่วย ต้นดีก็ได้ลูก ต้นป่วยก็ฟื้น เอา ปาติโต
เบิ่งเอาเหรอครับ
มันยังล่ะนี่ลงมาได้ไง มันยังพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บฉีดที่มัน
ก็ถูกแล้วอยู่ครับ
อยู่แล้วนั่นอยู่ใกล้ๆกัน
อันนี้แหละครับ
โอ้ยปวดแห้งปวด
ปีนี้ฟังนี่สิอันนี้อยู่หรอกครับเอากอไปไผออก
เออโล่งกันนะเพราะตอนนี้ป่วยหมดนี้โทรมหมดเลยนี่ตอนนี้
คือสิ ครับ
ดูแต่ละต้น
กลับมาเบิดครับ
ฟื้นมาใหม่หมดแล้ว เกินหมดแล้วครับ
มันเบิ่งบ่ยากครับเบิ่งเบิ่งใส่กันกับว่า เปิดใจใส่นี่อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับเบิ่งเบิ่งบ่ยาก
เออ บอกคุณยายบ้าน
เออ
ไกลกันมากเลย มันเดี๋ยวถ่าย before after นี่ คนละเรื่องโอ้ยเบิ่งมะขามพี่น้องเต็มโกก
ต้นนะครับต้นที่เฮ็ด ไม้ล้อมนะครับ
เป็นไหนไม่ลอง
ไม้ล้อมมันก็หากมาหลายแล้วครับนั่นหากกำลังออกมาเพราะว่ายอดมาแล้วยอดมาบ่อยากให้งามครับบ่อยากให้งาม
โอ้ยังไกล ทั้งขีดทั้งปง
ครับ บ่อยากให้งามหมายความว่าหลังจากที่เรา
ยกขึ้น
ย้ายแล้วเราจั่งค่อยสิ
หากข้างใต้บ่ทันขาดบ่
บ่ครับยัง
เอาแต่ข้างๆก่อน
คือมื้อมื้อมื้อที่เราออกจั่งซี้รากล่างมันเออขาดแต่รากข้างรากรากล่างบ่ทันขาด
จังสิตัด เอา ขอบคุณลุงวิไลพาเยี่ยมชมมาแวะเบิ่งแล้วก็
ผมผมบ่รู้ดอกครับว่าสวนอื่นเขาเจ้าที่เขาเจ้าบ่เปิดใจเขาก็เจ้าก็ว่าคักนะครับ แต่ว่าของเรานี่สิเว้าถึงความประหยัด
ความประหยัดครับของเขาคักผมก็เห็นใบเขาก็คักอยู่งามอยู่
ครับเว้าถึงรวมครับ ครับ ครับ
แต่เฮาเฮาอุ่นใจกว่าเขาในเรื่องของการเฮาบ่ได้มาสับเปลี่ยนอาหารหรือว่าบ่ต้องมาปวดหัวเรื่อง
ครับ
การใช้
ปีที่แล้วนะครับ ผมเปรียบเทียบเบิ่งครับ คือสวนลุงอยู่ฝั่งทางนั้นเนาะครับ นับนับนับปริมาณต้นที่เป็นหน่วยหรือว่าไอ้ระยะต้นก็จำนวนต้นก็ใกล้เคียงกันนะครับ
อืม
แกบอกว่าแกเบิดสองแสนยี่สิบหมื่น
จักไร
ผมบ่นับเป็นไรครับจำนวนต้นมันพอครับ
ต่อกันเนี่ย สองแสน
แกเบิดสองแสนยี่สิบหมื่นนะครับกับของเราเบิดทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งหยังเบิดเงินหกเจ็ดหมื่นครับ
สามเท่า
สองสามเท่าพู้นแหล้วครับ เนี่ย
ผลผลิตเด้
ผลผลิตก็
บ่ต่าง
กันคือว่า
สูสีล่ะ
ของเพิ่นนั่นได้แต่ค่ายาคืนนะครับ
อ๋อ
ได้แต่ยาค่ายาคืนของเรายังมีกำไรนะครับมีกำไร
แม่นกำไรเนาะครับ
นี่คือคือคือความ ถามว่า ประหยัดเพิ่นก็ บอกเพิ่นบ่กล้า
เชื่อธรรมดาเพราะว่าเคยใช้
ครับ
หลายแล้วก็ยังนั้น
ครับ
ความเชื่อคนยังฝัง ครับ ก็ต้อง ครับเบิ่งกับมาหุ่ง ต้มกินหน่อยๆลำไยนี่ฉันอกหักกันแล้วกันล่ะ
ถ้าเป็น
กินบ่ทันหรอกลำไย
ถ้าเป็นพวกพืชผักสวนครัวนะครับบ่ต้องพูดถึงนะครับอะมิโนตัวนี้บ่ต้องพูดถึง
เอ้ยเขาเขากินหน่อยเนาะพวกผักแบบ
ครับ ฉีดน้อยๆเนี่ยรับรองเลย
แม้แต่ทุเรียนก็แกก็บ่ได้ว่าสิกินเยอะอิหยังแต่ว่าคนไปทุ่มให้เพราะว่าเห็นว่าเป็นพืชเศรษฐกิจก็เลยอยาก อยากให้ได้หลายไง
มัน คือคนใช้คนรักกกไม้เนาะครับรักกกไม้เราเว้ากันว่าเจ็ดมื้อพ้นสิบมื้อพ้นนะครับ บางทีบางบางเทื่อผู้ใดบ่ได้จดสิบ่อันนี้ดอกครับ แต่ว่าผู้ที่จดบันทึกว่าจั่งใดจั่งใดคือผมจดตลอดจั่ง บ่ทันให้เขากินนะแต่ว่าบ่ได้ให้กินหลายเดะครับ
ให้บ่อยๆ
บ่ได้เกินโดสบ่ได้อิหยัง
เบิ่งใบใบใหม่หมดเลยบ่มีใบเก่าจักใบหมด
ใบใหม่เบิดครับ ใบเก่าหลุดเบิดครับ ผมบ่เคยเห็นแบบนี้คือกันว่า มันเกิดจากอิหยังมันจั่งหลุดจั่งซี้
ถ่ายเทอาหารถ่ายเทมันได้อาหารเป็นสลัด
ปีปีที่แล้วนี่ผมบ่ได้เน้นเรื่องไรแดงเฮ็ดรักษาใบแก่ผมบ่ได้เน้นนะผมก็โทษไปว่าหรือใบไอ้ไอ้ไรแดงเฮ็ดเขา ถ้าไรแดงมันต้องซีดนี่มันบ่ซีดมันหลุดเลยนั่นน่ะคล้ายๆกับอยู่แล้วมันบ่อยู่มันเคลียร์ตัวเก่าถิ้มเบิดเลย
ครับ
มันสร้างตัวใหม่ขึ้นมาเลยนี่
มันมันได้อาหารดีเนาะ ครับขอบคุณลุงวิไลครับคลิปนี้ยาวพอสมควรฝากไว้ พี่น้องอะมิโนเข็มทองครับ
มันหยัง
ขอบคุณครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดี